จากคำถามนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ การที่เห็นลูกเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ทรมานใจที่สุดแล้ว โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ สิ่งที่น่ากังวลใจมากที่สุดของคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยก็คือโควิดนั่นเอง เพราะว่านอกจากที่เราจะติดโควิดได้แล้วนะคะ หลังจากหายแล้วเราอาจจะมีอาการเป็นลองโควิดได้อีก ซึ่งในฐานะคนเป็นแม่นะคะ ก็ต้องอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค่ะ ดังนั้นเราจึงสร้างเกราะป้องกันให้กับเขาค่ะ เกราะป้องกันเนี่ยก็เป็นพวกการล้างมือถูสบู่อาบน้ำแปรงฟัน คือสุขอนามัยเบื้องต้นนะคะ การใส่หน้ากากนั่นเอง แต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะสร้างเกราะป้องกันจากภายใน ซึ่งการสร้างเกราะจากภายในนะคะนั้นก็ไม่ยากเลยก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกาย แล้วก็ทำสุขภาพจิตให้ดีแจ่มใสอยู่เสมอ รวมไปถึงการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ แต่เชื่อค่ะว่าในบางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำอาหารให้น้องนะคะ ได้ครบโภชนาการทุกครั้งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากมามีก็เลยหาตัวช่วยค่ะ ก็คือตัวนี้เลย mega we care DHA 125
ไม่ได้กินเลยเช้านี้บะหมี่หนูขอกินได้ไหม
ได้สิลูกขอกันอย่างนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะกินอ้าวกินโชว์เลย จริงแล้วนะคะ เจ้าตัว DHA เนี่ยมันก็คือกรดไขมันใน omega 3 นั่นเอง ส่วนที่มันมีเสริม DHA ให้น้องโบชานะคะ เพราะว่าจากที่เคยอ่านมาตาม research หรือตามข่าวนะคะ ตัว DHA เนี่ยจะไปพัฒนาเสริมสร้างพัฒนาด้านสมองสายตานะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วย รวมไปถึงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ช่วยป้องกันการอักเสบที่เกิดในร่างกาย การที่เราเสริม DHA ให้น้องโบชาช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันสร้างผลกระทบโดยการเกิดการอักเสบในร่างกายด้วยเช่นกันค่ะและที่สำคัญนะคะ หลังจากที่มันมีให้น้องโบชาลองกินดูแล้วเนี่ย น้องโบชาดูจะชอบกินซะด้วยสิ mega we care DHA 125 ตัวนี้ อร่อยไหม
อร่อยสุดๆ
ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถไปกดลิงก์ได้ที่ไบโอเลยนะ